สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับพี่อิ๋วนะคะ YouTube MYCUP Channel เพจแชร์สูตรเครื่องดื่มสร้างอาชีพค่ะ วันนี้นะคะมีเมนูนมหมีสตรอเบอรี่มาแนะนำเพื่อนๆนะคะ บอกเลยว่าสูตรนี้ต้นทุนต่ำทำง่าย ขายง่ายกำไรดีค่ะ ส่วนผสมนะคะพี่อิ๋วใช้น้ำสตรอเบอรี่ติ่งฟงค่ะ นมข้นหวาน นมข้นจืด และนมตราหมีนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ พี่อิ๋วใช้นมข้นจืด สามสิบมิลลิลิตร นะคะ เทลงแก้วไปเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยนมข้นหวาน ยี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ สำหรับความหวานนะคะ เพื่อนๆก็สามารถปรับได้ตามชอบเลยนะคะ ใครชอบหวานกว่านี้ก็เพิ่มนมข้นหวานลงไปได้เลย แล้วก็ใช้น้ำสตรอเบอรี่ติ่งฟง สี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ ในส่วนรสชาติของน้ำสตรอเบอรี่ติ่งฟงนะคะ เขาก็จะมีทั้งความหวานและความเปรี้ยวอยู่ในตัวค่ะ ก็เทลงแก้วไปเลยนะคะ หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของชั้นล่างนั่นเองค่ะ วันนี้เราจะทำเป็นทูโทนสองชั้นนะคะ หลังจากนั้นเติมน้ำแข็งเต็มแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์เลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยนมหมี หนึ่ง กระป๋องนะคะ หรือ หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิลิตร นั่นเองค่ะ เท่านี้เพื่อนๆก็ได้นมหมีสตรอเบอรี่แล้วค่ะ แค่นี้ก็สามารถขายได้แล้วนะคะ แต่พี่อิ๋วจะท็อปปิ้งเพิ่มนะคะ ด้วยวิปปิ้งครีมค่ะ อันนี้ก็นำมาตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำไปปรับใช้ได้ค่ะ ก็จะทำให้เครื่องดื่มของเราหน้าตาน่าทานมากยิ่งขึ้นนะคะ เพิ่มมูลค่าเพิ่มราคาของเขาได้ด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็ราด top ด้วยน้ำสตรอเบอรี่ติ่งฟงอีกนิดหน่อย พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับนมหมีสตรอเบอรี่ พี่อิ๋วก็มาแบ่งปันเป็นแนวทางนะคะ ขั้นตอนง่ายๆทำได้ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ หวานอมเปรี้ยว แล้วก็ได้กลิ่นนมหมีด้วยนะคะ อร่อยกลมกล่อมลงตัวมากๆค่ะ ท้ายคลิปนี้นะคะ พี่อิ๋วก็คำนวณต้นทุนมาไว้ให้เหมือนเดิมค่ะ เพื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่จะนำไปต่อยอดในการสร้างอาชีพนั่นเองนะคะ ซึ่งราคานี้ก็ยังไม่รวมต้นทุนแฝงค่ะ ราคาขายก็ตั้งได้ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ได้เลยนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่แต่ละทำเลของแต่ละที่ด้วย ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสูตรเครื่องดื่มใหม่ๆจาก YouTube MYCUP Channel และเพจแชร์สูตรเครื่องดื่มสร้างอาชีพนะคะ แล้วพบกับพี่อิ๋วแชร์สูตรในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ